ก็ขอเล่าที่ไปที่มาของกลุ่มปั่นจักรยานนะคะ ที่เราจะช่วยเหลือโรงเรียน ปกติเราทำมาทุกปีก็คือระหว่าง ปั่นสร้างหาของกินกับกลุ่ม Coffee Bike เราจะเน้นเรื่องของโรงเรียนอย่างเดียว เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ไกลความเจริญ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีแบบว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีรับงบจากรัฐบาลเท่าไหร่ เราอยากจะให้ เด็กได้มีโอกาสเหมือนกับคนอื่นเขา เราก็เลยเริ่มทำมา ปีหนึ่งซึ่งโรงเรียนหนึ่ง เราจะเซอร์เวย์กันทั่วไปว่าโรงเรียนนี้โอเคไหม ซึ่งปีที่ผ่านมาก็เลย ตกอยู่ที่โรงเรียนกอนโด ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีเด็กประมาณอยู่แปดสิบกว่าคน แต่มีห้องน้ำอยู่แค่สามห้อง ห้องครูไปแล้วห้องหนึ่ง ซึ่งเราก็เลยแล้วก็ห้องน้ำแบบโทรมๆเราก็เลยรวมตัวกันเพื่อที่จะหาทุนสร้างห้องน้ำให้กับเด็ก ซึ่งตอนนี้ก็สร้างได้เจ็ดห้อง แล้วก็มีทางเดิน มันเป็นภาคภูมิใจของพวกเราอะเนาะที่ที่อยากให้ ทำกับเด็กอะเด็กก็คืออนาคตของเขาอะเนาะเราอยากให้กำลังใจเด็ก อยากให้ความอบอุ่นกับเด็ก แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กด้วย ที่ว่าเออผู้ใหญ่เขาทำให้เขาเพื่ออนาคตเขาจะได้เอาสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นตัวอย่างในการพัฒนาตัวเองต่อไป ให้แบ่งปันให้ส่งต่อกับคนอื่นๆด้วย นี่คือเจตนา ลมของพวกเราทั้งกลุ่มปั่นจักรยาน เราได้เราได้ทั้งออกกำลังกายได้สุขภาพที่ดี สุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ได้ทำความดีด้วย ก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสก็ร่วมทำบุญทำความดีเช่นกันเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
วันเวลา ผ่านมา เนิ่นนาน เหมือนสายทาน ไหลไปบ่หวนคืน
แต่มีคำหนึ่ง ที่มั่นคงและยั่งยืน
บ่อาจลืมความเป็นเพื่อนดีต่อกัน
ยามยังอยู่สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน
มิตรภาพนั้น จงรักษา ไว้
หากวันใด ล้มลง เพื่อนจง ลุกสู่ใหม่
เฮาจะก้าวเดินไป พร้อมกัน
คำว่าเพื่อน นั้นคือความห่วงใย
คำว่าเพื่อนจริงใจ เสมอมา คำว่าเพื่อน บ่มีวันห่างลา
ชั่วดินฟ้าเพื่อนกันตลอดไป
ยามยังอยู่ สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน มิตรภาพนั้น จงรักษาไว้ หากวันใด ล้มลงเพื่อนจงลุกสู่ใหม่ เฮาจะก้าวเดินไป พร้อมกัน คำว่าเพื่อน นั้นคือความห่วงใย คำว่าเพื่อนจริงใจเสมอมา คำว่าเพื่อนบ่มีวันห่างลา ส่วนดินฟ้า เพื่อนกันตลอดไป ส่วนดินฟ้า เพื่อนกันจนวันตาย
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 yeah. Da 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 da. Da ba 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 oh. Da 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 yeah. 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 Yeah.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ